ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโย
ไทยทีวีสีช่อง3และผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี ร่วมกับ บริษัท S&C Emporium จำกัด
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากพวกเราตื่นสายลากสลายสลบ
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตี 4:40
ยกขยี้สุขีช่องสาม
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยกโขยงยกขยี้นะครับผมยิ่งยงยอดบัวงามตอนนี้อยู่ที่วัดราชเจริญธรรมนะครับอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งก็ที่นี่นะครับเป็นวัดที่สวยงามนะครับแต่วันนี้เราจะมาถวายภัตตาหารนะครับแต่เราต้องไปที่ร้านอาหารก่อนนะครับร้านเจ๊แดงครับ นี่ เทเลย พอดีถ้วยเลยฮะท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ หิวข้าวอ่ะ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยเชียว นี่ครับเห็นแล้วนะครับทุกคนเห็นแล้วนะครับนี่คือเมนู
แกงป่าปลาสายค่ะ
แกงปลาปลาทรายนะครับวันนี้เราไม่ได้ทำทานครับแต่เราไปถวายพระนะครับเราพร้อมนะ
พร้อมครับ
ไป เป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชมครับ น่าทานไหมครับ
เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ๊แดงบางควายนะครับโอ้โหทำไมชื่อ เหมือนแบบว่าน่ากลัวมากเลยแต่จริงๆเขาบอกว่าที่นี่อาหารอร่อยนะครับนะฮะอร่อยยังไงนะครับก็ต้องขอถอดแว่นนิดนึงครับว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราใส่แว่นแบบไม่ได้ดูสวัสดีครับเจ๊ครับเฮ้ย
ครับลูกชายครับ
เอ้านึกว่าโถนึกว่าเจ๊แดง แล้วเขาบอกเจ๊แดงสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเดียครับ
ชื่อน้องเดียครับคุณเดียครับโอ้เป็นอะไรกับเจ๊แดงครับ
เป็นลูกชายครับ
เป็นลูกชายเจ๊แดงนะครับ เดียครับต้องคุยเรื่องร้านนิดหนึ่งว่าวันนี้ร้านเราเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับ
โอ้20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปีนะครับ เริ่มจากคุณแม่เปิดก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับทุกวันนี้ก็คุณแม่
คุณแม่ยังเปิดอยู่
ใช่ครับ
แล้วเดียมีหน้าที่อะไรในนี้ครับ
ก็ช่วยดูแลช่วยเสิร์ฟช่วยอะไร
อ๋อช่วยเสิร์ฟช่วยจัดอาหารนู่นนี่นั่นใช่ไหมออเดอร์ด้วยนะครับรับออเดอร์ด้วย
ครับ ครับใช่ครับรับออเดอร์ด้วย
โอ้โหแล้วเราทำมา ตั้งแต่เรารู้ความมั้งหรือว่าเราโตแล้วตอนเปิดร้านเนี่ย
อายุ17-18แล้วครับ
17-18นะครับตอนนี้มีครอบครัวแล้ว
มีแล้วครับ
อย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่มาร้านเจ๊แดงเนี่ย signature ที่นี่ ต้องสั่งต้องกินต้องกินให้ได้เจ๊แดงต้องมาแล้วต้อง จัดให้ได้คืออะไรครับ
ผัดมะระวุ้นเส้นไข่ครับ
ผัดมะระวุ้นเส้นไข่
ใส่ไข่ไก่ด้วย
ไข่ไก่ด้วยและ
ผัดรวมกัน
แล้วอะไรอีกครับ
ผัดชาลูกชิ้นปลากาย
อันนี้ signature เลยนะครับ
ครับ
และอะไรอีกครับ
แล้วก็แกงปลา ปลาทรายครับ
แกงปลาปลาทรายโอ้ ไอปลาทรายที่มันมีไข่เยอะๆเปล่ามีไข่ไหมปลาทราย
ไม่มีครับปลาทรายนั่นปลาเลเซียวครับปลาเลกิว
และเนื้อ อ๋อปลาเรียวเซียวเนาะโอ้เขาบอกว่าที่นี่รสเด็ดรสจัดจะต้องเจ๊แดงบางควายเลย
ที่มีไข่ ครับ
นะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาถามเดียว่า เมนูวันนี้เมนูอะไรที่จะไปถวายพระครับ
แกงปลาปลาทรายครับ
แกงป่าปลาทราย
ครับ
นอกจากจะทำถวายหลวงพ่อแล้วต้องให้พี่ทานด้วยนะพี่ชอบไหมแกงป่าเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับ แกงป่านี้จะต้องมีอะไรบ้างครับใส่อะไรบ้างฮะ
ก็มีน้ำพริกแกงปลา
น้ำพริกแกงป่า แล้วก็เครื่อง
แล้วก็ปลาทราย
ปลาทรายแล้วก็จะมีผักอะไรบ้างฮะ
มะเขือครับมะเขือพวงกับมะเขือเปราะแค่นี้
มะเขือ เปราะโอ้แค่นี้เลยฮะ
ใส่ใบกะเพรา
โอ้ ถึงเวลาหรือยังพร้อมหรือยังที่เราจะไปต้องไปทำแล้ว
พร้อมแล้วครับ พร้อม
ไป เจ๊แดงจ๋าวันนี้มีเมนูอะไรไปทำบุญครับ
อันนี้ก็จะแกงปลาปลาทรายให้นะคะ
เหรอ
จ้ะ
โอ้ยหน้าตาจะเป็นไงไปชมเลยดีกว่าท่านผู้ชมไปจัดเลย
ค่ะ ก็นี่นะ
ใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่
เทียม
น้ำปลา แล้วก็เติมน้ำ
บางคนก็ไม่เอาน้ำตาล
อ๋อใช่เขาเอาลดน้ำตาลเนาะ
ตัดเค็ม
มีปืนยิงด้วยปั๊บนี่ครับ อันนี้เราใช้เวลาประมาณสัก
แป๊บ
แป๊บเดียวเนาะ
แกงจ้ะ
อันนี้เครื่องแกงเนาะ โอ้เครื่องแกงมีอะไรบ้างครับเวลาตำเครื่องแกงมี
แกงก็มีข่า ตะไคร้ใบผิวมะกรูด
โอ้ตะไคร้ผิวมะกรูด
แล้วก็กระเทียมพริกแห้งพริกสด
พริกสด
นี่เราใช้พริกสดค่ะ
พริกสดเนาะ เอ๊ะเดือดแล้วอะเร็วมากเลยอะ
แล้วก็ใช้ปลา
ใช้ปลากี่ตัวครับเนี่ย
6 ตัวต่อถ้วยจ้ะ
ฮะ
6 ตัวต่อถ้วย
6 ตัวต่อถ้วยโอ้โหถวายพระ6
จ้ะ
ตัวต่อถ้วยนะครับ ถวายพระนี่นะ6 ตัวต่อถ้วย
ค่ะ
แล้วมันจะพอ ฉันเหรอเนี่ยพระ
ก็คือว่าเราทำเป็นถ้วยแค่นี้แหละค่ะ
โอเคโอเคโอเคหยอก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 อ้าวใส่อะไรต่อครับ
เดี๋ยวให้เดือดก่อนให้สุก
เราให้ปลาสุกก่อนเพราะว่าเรา คนไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะคาวเนาะ นี่คือ แกงป่า
ปลาทราย
ปลาทรายนะครับซึ่งปกติ ถ้าเป็นทางตะวันออกก็จะแกงป่าปลาเห็ดโคน
อันนี้ปลาเดียวกัน
อ๋อเหรอฮะปลาทรายปลาเห็ดโคน
คือปลาทรายกับปลาเห็ดโคนปลาเดียวกัน
อันเดียวกันเหรอฮะ
จ้ะ
ทำไมต้องเรียกปลาเห็ดโคนล่ะ
คือปลาทรายมันก็ตัวอย่างเงี้ยแต่ตัวมันจะเป็นลายอย่างเรื่องหน่อยปลาทรายนี่คือปลาเห็ดโคน
โอ้ เหรอ
โดยมากคนจะติดปากว่าปลาทรายปลา
แล้วปลากุแลมีไหม
มีแต่ตอนวันนี้ไม่มี
ไม่มีนะวันนี้ไม่มีโอ้โหปลากุแลนี่ต้องกินตอนเย็นๆครับพี่น้องครับมี
ปลาจิ้ม
แช่เย็นแบบเนาะ
ปลาเนี่ยยิ่งฟันเนี่ย
อ๋อ อันนี้เขาเรียกกินเวลากินปลากุแลเขากินหรือดิบ ดิบนะเป็นปลาทะเลเนาะอ๋อเอาเดือดแล้ว นี่ ให้ปลาสุกก่อนนะครับ ปลาน่าจะสุกแล้วล่ะ ไม่เหลือแล้ว เอาละครับใส่มะเขือแล้วนะครับ มะเขือพวง มะเขือเปราะ นะครับ จัดแน่นๆจัดแน่นๆแม่กลิ่น รสชาติมันมา เรียกน้ำย่อยน่าดูเลยตอนนี้ มันเริ่มหิวแล้วนะเนี่ยขนาดเช้าๆยังหิวเลย ใส่พริกหยวกไปหน่อย นะครับ ใส่กะเพราไปอีกนะครับ ว้า โอ้ มันเผ็ดร้อนจริงๆนะครับนี่มีแต่เครื่องเทศแต่นั้นเลยนะครับ สุกแล้วอ้าวเดี๋ยวสุกแล้วสุกแล้วหันมาทางนี้ ยกมาให้เขาดูหน่อย นี่สุกแล้วครับ แกงป่าปลาทรายนะครับของเจ๊แดงบางควายครับนี่นะครับหน้าตาน่าทานมากเอ้าตักใส่ถ้วยเลยครับ นี่ เทเลย พอดีถ้วยเลยฮะท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ หิวข้าวอะ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยเชียว นี่ครับเห็นแล้วนะครับทุกคนเห็นแล้วนะครับนี่คือเมนู
แกงป่าปลาทรายค่ะ
น้องเดีย
แกงป่าปลาทรายครับ
แกงปลาปลาทรายนะครับวันนี้เราไม่ได้ทำทานครับแต่เราไปถวายพระนะครับเราพร้อมนะ ไป
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดเลย
พวกเราร่วมใจสรรหาอาหารคุณภาพดีมาปรุงเมนู เพื่อถวายภัตตาหารเช้า แด่พระคุณเจ้าวัดราชเจริญธรรม
ครับหลวงพ่อ
เพื่อความเจริญในความดีและเปล่งคำว่า
จากรายการยกโขยงนะครับผมยิ่งยงยอดงามได้มาถวายภัตตาหารหลวงพ่อครับ
สาธุ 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 โดยพร้อมเพรียงกัน
ตั้งใจรับพรนะ
ครับ
เตอัฏฐลัทธาสุขีตาวีรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขีตาโหทะ สหัสเพหิยาติภิภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุครับ หลวงพ่อครับกับนมัสการถามว่า ได้ข่าวว่าหลวงพ่อสร้างหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ที่สุดในเขตชะอำใช่ไหมครับ
เจริญพรโยม ใช่
ขนาดเท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
ขนาดหน้าตัก5 เมตร
โอ
5 เมตร
้ ไปยังไงมายังไงครับหลวงพ่อถึงได้สร้างหลวงพ่อโสธรจริงๆที่ไหนก็สร้างได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่เฉพาะที่แปดริ้วนะ
ไม่ใช่
โอ
แล้วแต่ใค้รมีศรัทธาก็สามารถที่จะสร้างได้
ครับ สร้างมากี่ปีแล้วครับหลวงพ่อ
ก็ช่วง10 ปีได้ประมาณ10 ปีเนี่ย
โอ้10 ปีแล้วเหรอท่านผู้ชม
จ้ะ ไม่นานเท่าไหร่
หลวงพ่อถามจริงหลวงพ่อเคยให้ปาฏิหาริย์อะไรบ้างครับ <laughs> มีปาฏิหาริย์อะไรบ้างครับ
<laughs> ก็มีเหมือนกันญาติโยมเขามาบนบานศาลกล่าวอะไรเงี้ยเขาก็มีความสำเร็จ
อ๋อ
เขาก็ได้ของเขาแล้วก็เขาก็ซื้อของมา ถวายบ้างอะไรบ้าง
ครับ ประวัติยาวนานกันนะ10 กว่าปีเนี่ย
จ้ะ
สร้าง ก็ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูหลวงพ่อโสธรว่าที่วัดราชเจริญธรรมนั้นใหญ่ขนาดไหนสูงประมาณไหนนะครับตามผมไปครับ
จ้ะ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 เจริญพรจ้ะ
กราบลาครับหลวงพ่อ ท่านผู้ชมครับนี่คือหลวงพ่อโสธรหน้าตัก 5 เมตรนะครับก็ใหญ่มากนะครับสูง มากๆเลยนะครับ สำหรับแฟนๆที่อยากจะมาไหว้ครับถนนเส้นชะอำหัวหินนะครับ อยู่ติดถนนเลยครับ วัดราชเจริญธรรมนะครับ หลวงพ่ออดีตเจ้าวาด
เนี่ยองค์นี้อดีตเจ้าวาด
ครับผม
หลวงพ่อพระครูวชิรธรรมสุนทรเป็นอดีตเจ้าวาดองค์แรก
หลวงพ่อนี่คือปู่ทวดใช่ป่ะ
หลวงปู่ทวด
จริงๆที่วัดก็มีหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็
หลวงปู่โต
หลวงพ่อโตนะครับหลวงปู่โตแล้วก็หลวงพ่อโสธร นะครับก็จะมี ให้ญาติโยมได้มาทำบุญนะครับนะฮะ
เจริญพร
หลวงพ่อมีอะไรแจกครับ มีวัตถุมงคลให้ด้วยนะครับนี่คือเหรียญของ
ก็นี่เหรียญชินราช
ชินราชนะครับ
หลวงพ่อโสธรไม่มีแล้วหมดแล้ว
หลวงพ่อบอกว่าให้ยิ่งยงคนเดียวนะครับ
<laughs>
<laughs> นี่ครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณหลวงพ่อมากครับที่ สละเวลานะครับมาให้รายการของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นหลวงพ่อหลวงปู่นะครับพุทโตครับพรหมรังสีนี่ครับก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ องค์ใหญ่มากเลยครับ ส่วนทางโน้นจะเป็นปู่ทวด ปู่ทวดนี่สัญลักษณ์ของท่านคือวัดช้างให้นะครับแต่ที่ไหนก็สร้างได้ครับเพราะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ปู่ทวดเป็นประวัติท่านเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ หลังจากที่เราได้ถวายภัตตาหารแล้วก็ทราบประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อโสธรณวราชเจริญธรรมอย่างนี้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมทราบไหมว่าอาหารที่ถวายนั้นเป็นอะไร ถ้าทราบก็ตอบคำถามมานะครับ เพราะเรามีรางวัลแจกนะครับนี่5องค์เลยนะครับถ้าทราบแล้วก็นี่ add ไลน์ไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงหน้านะครับเป็นช่วง ชิมขโมงโฉงเฉงนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดเลย
ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงที่พวกเรารอคอยนั่นคืออาหารอร่อยสำหรับปากพวกเรานะครับท่านผู้ชม น้ำลายสอนะสิท่า สวัสดีครับกุ๊กครับวันนี้มีอาหารอะไรครับ
กุ้งทอดพริกเกลือครับ
อะไรนะ
กุ้งทอดพริกเกลือ
อ๋อได้ยินแต่กุ้งทอดพริกเกลือนะครับ
กุ้งทอดพริกเกลือครับ
รอริงรอเรือเยอะเมื่อเกินนะครับ
ครับผม
กุ้งทอดพริกเกลืออ่ะมาดูดีกว่า
เป็นกุ้งพื้นบ้านนะครับ
อ่ะเริ่มยังไงครับ
ครับเดี๋ยวขอทอดก่อนนะครับ
นี่นะ
กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะ
ในช่วงที่กุ๊กทอดนะครับผมจะได้มาคุยทาง นมหนองโพนะครับหนองโพนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้หนองโพมีอะไรมาแจกบ้างครับ
ครับ ก่อนอื่นเลยครับเรามีนมสด UHT นะฮะ
UHT
นมโคแท้ๆ 100% นะครับ
นะฮะ
ก็มีรสจืด
รสจืด
หวานร่องมันเนยแล้วก็รสช็อกโกแลต
หวาน ร่องมันเนย ช็อกโกแลต
แล้วก็กาแฟด้วยฮะ
กาแฟด้วยนะครับ
ครับแล้วก็นอกจากนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์อื่นอีกนะฮะ
นี่ไง
นมเปรี้ยวโยเกิร์ตนะฮะไอศครีมนะฮะแล้วก็นมพาสเจอไรส์นมซองที่ลิซ่าต้นนะฮะไปชิมฮะใช่ครับ
โอ้ย โอ้
ขายดีมากครับ
ตอนนี้นะครับยิ่งยงอยากชิมมากคือโยเกิร์ตนะครับแต่ไม่มีมานะครับไม่เป็นไรครับ
นะ น่า เดี๋ยวเชิญที่สหกรณ์นะฮะ
ได้ครับได้ครับได้ครับอ้าวแล้ว
ได้ครับหนองโพ
นี่เป็นใครครับ
อ่า
เป็น
น้องคนสวยกรรมการสหกรณ์โคนมหนองโพค่ะ
กรรมการนะฮะ
ค่ะ
นม UHT แล้วมีอะไรแจกบ้างครับ
มี พาสเจอร์ไรส์ค่ะเป็นนมซอง
พัชเจอร์ไลท์ โอ
ค่ะหลายรสชาติ
้ ครับผม
หวานช็อก
สตรอเบอรี่
กาแฟสตรอเบอรี่
โอ
อร่อยมากฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
้นี่
ถ้าพี่โยงไปที่โน่นนะฮะเราจะมีมิลเชคนะฮะที่สหกรณ์อร่อยมากอันดับหนึ่งเลยใช่ใช่เชิญเลยครับ
ครับ อยากไป โอ้ท่านผู้ชมครับถ้าบอกว่าพูดถึงนมเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะทานนมบ่อยๆเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้เรารู้สึก fresh และสดชื่นนะครับนะฮะดังนั้นอย่าละเลยในเรื่องของการดื่มนมนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนะครับ ต้องใช้บำรุงสมองให้มากขึ้นนะครับความรู้จะได้ทวีคูณมากขึ้นวันนี้กุ้งอาหารมาที่กุ้งนิดหนึ่งครับ
อ่าครับ
ตอนนี้กุ้งมาแล้วนะครับโอ้ยทำไมเร็วจังเลยอ่ะคุยยังไม่ทันจบเลยมาแล้วอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วยนะฮะตัวใหญ่ด้วยโอ้
ป๊าด ว้าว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 
สีแดงสดใสเลยฮะ
โอ้ยฝีมือจริงๆกุ๊กคนเนี้ย อายะ เอาละตอนนี้ก็ ลงโอ้เครื่องแล้วลงเครื่องแล้วครับเครื่องปรุงนะฮะ มีอะไรบ้างเครื่องปรุงมี
ครับมีพริกต้นหอม
พริก ต้นหอมนะฮะ
ก็กระเทียมครับ
แล้วก็กระเทียมเจียวนะครับว้าวใส่กระเทียมเยอะมากเลย
อันนี้ขาดไม่ได้ ใช่ใช่บำรุงครับบำรุง
นะฮะ
น้ำตาลทรายนะครับ
น้ำตาลทรายนะครับ
ครับน้ำตาลทราย แล้วก็แม็กกี้ครับแม็กกี้ครับ
โอ้แล้วอะไรเพิ่มครับ อะไรเนี่ย
ฝาเขียวครับ
ซอสฝาเขียว
ฝาเขียวโอ้ว้าว
ฝาเขียวครับซอสปรุงรสซอสปรุงรสครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับดูแค่กุ้งนะครับก็น่าทานแล้วนะฮะ มันแบบโอ๊ยโทษมันน่าทานมากนะครับสีสันสดใสแล้วก็ แหม น้ำลายสอนะครับ
หอมเลยตอนนี้หอมเลยครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่กำลังชมรายการเราอยู่นะครับก็คงจะแบบโอ้โหหิวแล้วล่ะตอนเนี้ยเช้าเช้าแบบนี้ก็หิวได้นะฮะ
กุ้งลงนะครับกุ้งลง
ดูนะครับกุ้งลงแล้วนะครับกุ้งลงแล้วป๊าบนี่ เอาละ นี่ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ใกล้แล้วครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยใส่จานเลยครับ นี่ดูนะครับ ช่างเขาจัดจานอย่างสวยงามเลยนะครับ
รูปหัวใจเลย
เป็นไงฮะ
น่ากินมาก
น่ากิน
ทานนมแล้วก็เสร็จแล้วพอสายๆหน่อยครับมาอาหารนะ
ใช่
นี่อร่อยมากครับ
ทำด้วยกุ้ง
ครับผม
สดสด
ก็ต้องบอกว่านมหนองโพเนี่ยแฟนๆทานเป็นประจำนะครับนะฮะ อย่าลืมนะครับทานอาหารให้ถูกหลักอนามัยไม่พอต้องทานดื่มนมด้วยนะครับ
นมหนองโพนมโคแท้ๆ100%ครับ
นี
ผมดื่มทุกวันฮะ
่ นี่แหละฮะ
ครับผมใช่ฮะ
นมเฉพาะดื่มเฉพาะนมโคว่าเราอะ
นมโคนมโค โยตี้ด้วย
เฮ้ยนมโคโยตี้ด้วย เล่นอย่างนี้เลย อันนี้เป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะยกให้ดูหน้าตาว่า กำลังแต่งอันนี้
ตกแต่งด้วยผักชี
ใช่
เรียบร้อยครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ น่าทานไหมครับ ถ้าน่าทานก็ต้องติดตามรายการเราตลอดไปนะครับ วันนี้รายการยกโขยงยกขยี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะท่านผู้ชมต้องขอขอบคุณกุ๊กมากๆครับที่มาทำอาหารอร่อยๆให้พวกเราได้ทานขอบคุณ
ครับ กุ๊กเหมือนกันครับคุยกันกุ๊กเหมือนกันครับครับผม
นมหนองโพกุ๊ก อ๋อเหรอฮะ ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับที่มาร่วมรายการวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับขอทุกท่านมีความสุขทานให้อร่อยนะครับสวัสดีคร
ครับครับยินดีครับ ครับผม สวัสดีครัับ
บ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40